ก็สวัสดีนะครับ วันนี้อยู่กับช่องพีพิซ่านะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Roblox กันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมกดเข้า Roblox ก่อน โอเค ก็วันนี้นะครับผมจะมาเล่นเกมใน Roblox นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะเล่นเกมอะไรดี อืม งั้นเอา เอ่อ เพ็ดซิมแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมชอบเล่นมาก ไม่รู้ เพราะอะไรครับผม ช่วงนี้ติดเพ็ดซิมมากๆเลยฮะ น่าจะหนุกด้วย แล้วก็ผมชอบเล่นมากเลยฮะ แล้วก็ขอโทษนะครับที่ไม่มีเสียงเกมนี่ฮะ ก็จะประมาณนี้เพ็ดซิมผม เดี๋ยวปิดอันนี้ก่อน นี่ครับทีมผม ไม่ได้เติมนะครับ ก็เก็บเพชรแล้วก็ เอ่อ เล่นไปเรื่อยๆครับ จริงๆผมชอบเพชร X มากกว่านะ เพราะว่ามันมีหลายตัว แต่พอผมมาเล่นเพชร เก้าสิบเก้าเนี่ยก็หนุกดีเหมือนกันครับ แล้วก็เราจะเล่นอีเตอร์นะฮะ จะว่ามาสุ่มไข่นะฮะ อืม นี่ฮะ เดี๋ยว teleport ไป world สามก่อน อืมฮึเดี๋ยว แล้วผมจะ teleport มันทำไมเนี่ย เอ่อ อืม ไข่นี่ก็น่าสนใจนะ แต่ว่า ผมว่าจะไป world ข้างหน้านู้นนะ อืม ใช่ใช่ใช่ตรงนั้นแหละ โอ้ ทำไมมันดูวุ่นวายจังเนี่ย <laughs> เนี่ยฮะ ไข่ที่ผม ที่มันน่าสนใจนะ ผมอยากจะเปิดแพ็คนี้ แต่ว่าเงินผมเนี่ยมันกระจิบจ้อยมากเลย เงินผมมันน้อยเกินไป ผมก็เลยต้องฟาร์ม โอเค <sighs> ง่วง เพราะว่าผมเล่นตั้งแต่เก้าโมงนะฮะ โอเค ฟาร์มฟาร์มฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับ ผมว่าจะใช้ ที เอ็น ที นะ แต่ว่ามันดูเปลืองไปหน่อย โอเค อือฮึ อันนี้ก็สัตว์เพชรนะ แต่ผมไม่สนใจ นี่ฮะ ก็ว่าจะเปิดแพ็คนี้แหละครับ จะเปิดไข่นี้แหละ แล้วก็ถ้าเกิดผมกดอันนี้เนี่ย มันจะทำให้ราคามันขึ้นด้วยนะ เนี่ยจากยี่สิบเหลือแปดเองอะผมก็เลยว่าแพ็คนี้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ ผมก็เลยว่าจะเดินกลับไปแล้วก็ไปอันนี้นะ นี่ เอาอันนี้แหละ โอเค หลังจากที่ผมสุ่มแล้วนะ ผมก็จะเอาไปทำเป็นสัตว์ทองคำนะ แล้วก็เอาไปทำสัตว์สายรุ้ง ว่าแต่ผมจะเสียเวลาเดินไปเนี่ย โอ้ย โอเค เราใช้สเก็ตบอร์ด เฮ้ย น่าสนใจแต่ว่า ไม่ เนี่ย ก็ทำเป็นสัตว์ทองนะ แล้วพอทำเป็นสัตว์ทองเนี่ย ผมก็จะเอาไปทำเป็นสัตว์สายรุ้งนะ แล้วก็เอามาใช้ในทีม ว่าตอนนี้ก็ ถ้าเกิดหนึ่งตัวเนี่ยก็สามร้อยสี่สิบทีแล้วมั้ง ค่าพลังมัน ส่วนอันนี้ผมก็ทำเล่นๆนะฮะ โอเค หลังจากนั้นก็จะเอาไปทำเป็นเรนโบว์นะฮะ โอเค นี่นะ ค่าพลังมันก็จะเยอะมากๆเลย สามร้อยสี่สิบ ก็จะ สามร้อยสี่สิบ เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็น สามร้อยสามสิบหก นะฮะ ก็ ทุกคนอย่าว่าผมนะครับ ผมไม่มีพวกไททานิก ไม่มีพวก ฮักหรอกครับ ไม่มีพวกฮักหรอก เพราะว่าผมไม่ได้เติมนะ ผมไม่ใช่สายเติมหรอก ถึงแม้สายฟรีคนไหนเนี่ย ที่แบบได้ไททานิก ได้ฮิวจ์ ได้ฮักเนี่ย ก็ ดีใจด้วยนะครับ แต่ผมไม่ใช่สายเติมนะ ก็เดี๋ยวผมเอาเข้าทีมกันนะ ถอดตัวนี้ออกแล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆนะ ใครที่ชอบเล่นเพชร เก้าสิบเก้า เนี่ย คอมเมนต์ด้วยนะฮะว่า ชอบเพราะอะไร แล้วก็ คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ แค่นี้บ๊ายบาย